อืมถ่ายไว้
มีหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดจันทบุรีนะครับที่มาร่วมก็มีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมีโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนะครับ
ทุกคนฝากตัวเทียบเสียงหน่อย
พนักงานจังหวัดนะ พระพุทธจังหวัด ลุกสว่าง วัฒนธรรมมาตั้งแต่เช้าแล้ววัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
คอร์ดแรกเพลงสรรเสริญตัวแรกโน้ตตัวแรกของเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
อ้าวเราจะปิดการ
โน้ตตัวแรกเพลงสรรเสริญ
แหกตาสามัคคีแล้วนะครับ
กินไหนเล่นบอกได้อีกนะ ทีหนึ่ง สาม
เราเตรียมพร้อมนะครับเราเตรียมพร้อม พระคุณเจ้าที่มีพัดยศก็เอาพัดยศลงมานะครับ วางด้านหน้า มีพัดยศอำเภอ ถ้าพระราชาคณะชั้นสามัญเป็นเจ้าคณะอำเภอด้วยจะตั้งได้สองสำรับ คือหกรูปนะครับ พระครูสังฆรักษ์ นะ พัดสวยนะครับเห็นไหมพัดหน้านางสองหน้าเหมือนกัน ใช้หน้าไหนก็ได้ นะอันนี้เรียกว่าพัดหน้านางเมื่อกี้พระประหลัดนั้นเขาเรียกพัดทรง พุทธา นะครับทรงพุทธานที่มีสิบหกอย่างนะถ้าเป็นพัดเจ้าคุณเขาเรียกพัด